เขาเคลียร์เขาเคลียร์
เอาละครับสัญญาณนกหวีดพุทธศิลป์ครับยัดขวามาแล้วก็โอ้โห พุทธศิลป์ให้เป็นลูกทัดบอลนะ
เอาละครับแม่สนามที่หนึ่งแล้วทักทายก่อนเลยแม่ยังไม่ตรงกรอบแล้วครับบอลหลุดออกหลังไป
เอาทัดเหรอทัดเหรอ
พัดผมว่าติ พัดจุดดีจัง
นี่เลย มี VR อยู่ด้วยนะ
อีกจังไงก็ได้ จะได้จังไงแล้วแต่สนาม
เนี่ยมากๆสิละมันจังว่าเมื่อย
กันที่ความเงียบเดี๋ยว
อ๋อ
ที่ในกลาง
เอาพี่พงษ์คือได้ลงไปเล่นหลัง
ลองไว้ลองไว้
เอาเหรอ
ตัวดูตัววิ่ง
เอาละครับขออภัยครับนี่ครับสนามที่2เป็นการพบกันระหว่างน้องระดาพบกับภูดิส FC ครับ
เดี๋ยว
แล้วตอนนี้ยกมาแม่ยังไม่ผ่านผู้เล่นของทองอินแล้วตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลข6ของทองอินว่ายังไงยังไม่ผ่านผู้เล่นของไฟดีไนแล้วก็เสียบอลให้กับผู้เล่นของทองอินแล้วครับไปแล้วก็ออกข้างไปเสียแล้วครับ
เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วครับ
เอาเจ็บ
ก็รบกวนพ่อแม่พี่น้องผู้บอลเดินสายนักกีฬาทุกท่านนะครับช่วยกันดูแลในเรื่องความสะอาดด้วยนะครับเนื่องจากเป็นคู่สุดท้าย เดี๋ยวจะไม่มีคนช่วยเก็บนะครับหากไม่มีถุงดำนะครับเก็บกองไว้ก็ได้นะฮะ
พี่ดำ <laughs> พี่ดำไม่วิ่งลงไปเลยพี่ดำอ่ะ
ดำก็ไม่ไหวเหมือนกัน ดำก็ไม่ไหวเหมือนกันเลย
ฝั่งนู้นก็ไม่ดูช่วยได้ฝั่งนู้น
เอาละครับเป็นลูก corner kick ครับของทางด้านนี้นะครับภูดิตฮะ วางขวามาลูกนี้แล้วก็จะตานไว้ได้หรือไม่ของทางด้านน้องระดา
เล่นเสยว่ะ
ยัดซ้ายเข้ามาเป็นการซ้ายเร็วจีทางด้านบังแล้วก็บังทีบังแล้วก็บังทีบังแล้วก็บังที
แม่งเจ้ายังบอกสนามเลยแม่งไม่เคลียร์เลย
สี่กรรมการ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็เรียบร้อย โอ้โห วางเท้าได้ดีมากเลยนะครับคืนนำไปแล้วครับ1-0นะมาชมกันต่อในสนามที่2ครับแม่สวนกันทันทีของทางด้านภูดิตยังไงทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันแล้วก็หลุดออกข้างไป
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
เราตรงนี้แม่สนามที่หนึ่งขึ้นสกอร์แล้วแล้วครับเป็นทางของทองอินขึ้นนำไปก่อนแล้ว1-0ว่ายังไงแล้วครับไฟดีไนท์แล้วตรงนี้ออกมาเบิร์นกลับขึ้นมาบอลอยู่ที่หมายเลข21ของไฟดีไนท์แม่หลอกมาหนึ่งแต่แม่เสียบอลให้กับผู้เล่นของทองอินออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข4มันยังไงแม่บอลย้อนหลังไปหน่อยแล้วก็ยังติดผู้เล่นของไฟดีไนลงมาที่หมายเลข8หมายเลข8มันยังไงมองหาเพื่อนแล้วก็ยังได้อยู่ว่ายังไงแม่เสียบอลให้กับผู้เล่นทองอินเสียแล้วแล้วก็ส่งกลับขึ้นมายังได้อยู่ไฟดีไนจะแหวกหรือเปล่าแล้วก็ออกมาอีกครั้งว่ายังไงแล้ว
เดี๋ยวลากไปเดี๋ยวลากไป
บอลหลุดออกหลังไปเสียแล้วครับ
เอาละครับขึ้นเกมมาครับมีจังหวะได้จงไปโคเข้ามาแล้วก็เฮ้ยพับเฮ้ยยังไงแล้วก็ยังอยู่มาทางด้านบางพีเคลียร์ออกมาเขาขวาและยัดขวา ยังอยู่ โอ้โหยังจบสกอร์ไม่ได้อะ
เดี๋ยวตัวกลางมึงไว้
ขอลูกฟุตบอลด้วยครับ
แล้วก็ไปทุกประตูของสนามที่หนึ่งแม่บอลอยู่ที่ทองอิน หมายเลข39เป็นยังไงไหลออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข22ขยับยืนยันขึ้นมาไหลยาวๆกันมาแล้วแม่เบิร์นมาที่หมายเลข10มองหาเพื่อนแล้วหมายเลข10จี้เข้ามาก็ยังไม่มาผู้เล่นของไฟดีไนยังได้อยู่แล้ว แล้วก็
ยังอยู่เอาละครับสำหรับเจ้านี้ออกเกมขึ้นมาให้ทางด้านน้องระดาวางขวาไปทางกาบซ้ายให้ทางด้านบางแล้วก็บางพีบางแล้วก็บางพีบางแล้วก็บางพีหาจังหวะเอาบอลลงลูกนี้แล้วก็ยังไม่รีบร้อนอะไรวางมาให้กับทางด้านเพื่อนแดนกลางวางไปทางขวาขวาโยนหลังมาทางด้านเจ้าลักลักยังไงลักใส่ซ้ายมาลูกนี้แล้วก็โอ้โหหลุดออกหลังไป
เราจะไม่ได้ลองยิงไกลแล้วครับแม่ยังไม่ตรงกรอบแล้วครับ
22เนี่ยติดตัวแม่งเลย ตัวเลย
เราตรงนี้เป็นลูกเตะจากหน้าประตูของทองแล้วก็ทองอินทองอินเป็นยังไงเตะขึ้นหน้ามายาวๆแล้วก็ลูกนี้หลุดออกหลังไปเสียแล้วครับ
เอาละครับสำหรับจังหวะนี้หาจังหวะเอาบอลลงยังไงทันหรือไม่ทันแล้วก็หลุดออกด้านข้างไปเสียแล้ว เอาละครับเป็นบอลทุ่มต่อเนื่องครับ ของทางด้านนี้แหละครับโพดินฮะยัดเข้ามายังไงมีจังหวะได้พลิกเข้าขวาแล้วก็เฮ้ยเหลือจะเชื่อโอ้โห
super save แล้วครับผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูช่วยไว้ได้ฮะ
แล้วตอนนี้แม่ฝ่ายดีไหนต้องรีบต้องเร่งแล้วนะครับตามหลังอยู่หนึ่งลูกว่ายังไงออกมาจังหวะนี้อยู่ ยาวๆเปลี่ยนแกนมาแม่ยังตีบริเวณของทองอินแล้วก็ออกข้างไปเสียแล้วครับ
เอาละครับลูก corner kick ยกขึ้นมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านทางด้านกำแพง เอาละครับเป็นบอลทุ่มต่อเนื่องของทางด้านภูดิต ยังไงเล่นสั้นมาให้ทางด้านนี้แหละครับไอ้หนุ่ม56จอมเก่าคลึงบอลผ่าน1 ผ่าน 2ไหลมาลูกนี้แล้วก็เคลียร์ เอาละครับเป็น ลูกคนคิกต่อเนื่องของทางด้านนี้นะครับผู้ดีนะฮะผู้เล่นหมายเลข9โค้ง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 มามีจังหวะได้จบใส่ขวามาแม่ยังไงจะต้านไว้ได้ไหมของทางด้านน้องระดายังชุลมุนเปลี่ยนกันอยู่ทางด้านกลับซ้ายยัดเข้ามาลูกนี้แม่สวนกับทันทีของทางด้านน้องระดาไปแล้ว เอ้าเฮ้ยยังไงแม่สวนกับทันทีของทางด้านผู้ดินแม่จีเข้ามาไหลมาลูกนี้จะผ่านเจ้าลักไปได้หรือไม่เอาชุลมุนเปลี่ยนกันอยู่เอาเลยเว้ยเอาเลยวะเอาเลยวะเอาเลยวะพนักกลับซ้ายแล้วก็ต้องเคลียร์ออกไปเสียแล้ว
เราก็เป็นลูกเตะจากหน้าประตูของทองและก็ทองอิน ทองอินว่ายังไงแล้วครับโดยผู้เล่นหมายเลข38แล้วอยู่ ยาวออกไปแล้วก็แม่ก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของไฟดีไหนว่ายังไงยังได้หรือเปล่าแล้วก็ออกข้างไปเสียแล้ว
เอาละครับสำหรับเจ้าดีเป็นบอลทุ่มครับของทางด้านนี้นะครับผู้ดิบยัดเข้ามายังไม่ผ่านทางด้านผู้รักษาประตูยังไม่เห็นตัวเติมแล้วก็ดึงเกมช้ามองหาเพื่อนวางบอลลงนิ่งๆยังไม่รีบร้อนยังไม่นิ่งนอนใจให้มาทางด้านนี้แหละครับเพื่อนร่วมทีมมองหาเพื่อนแล้วก็วางยาวลูกนี้ยังไม่ผ่านทางด้านผู้ดิบเอาเลยเว้ยเอาเลยยังเก็บบอลได้ไปเลยทางด้านกลับขวากระดกขึ้นมาลูกนี้แม่ทันหรือไม่ทัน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 ยังได้อยู่แล้วก็ต้องเคลียร์ ครับเป็นบอลทุ่มครับ ให้มานี่แหละครับทางด้านเซนเตอร์แบ็กของเขาให้มาอีกครั้งหนึ่งแม่ฝากมาที่เพื่อนร่วมทีมแม่ชี้นิ้วขึ้นไปบอกว่าขึ้นไปเดี๋ยวจะฝากบอลไปยังไงดึงเกมช้าเปลี่ยนเกมประกาศซ้ายให้ทางด้านบัลแล้วก็บังบังแล้วก็บังพีบังแล้วก็บังพียัดมาลูกนี้ให้กับศูนย์หน้าศูนย์หน้ามีจังหวะได้พลิกยังไม่ผ่านทางด้านนี้แล้วก็ผู้ดิดมาทางด้านบังพีบังบอลได้สวยลูกนี้แม่มีจังหวะได้จบหรือไม่ไหลไปลูกนี้ยังไงจบหรือไม่จบจบหรือไม่จบเข้าขวาบิดเข้าซ้ายยังไงจบหรือไม่จบจบหรือไม่จบฝากมาลูกนี้ก็ยังเกรงกันอยู่แล้วก็หลุดออกด้านข้างไป
มาเราไปทางฝั่งของหมายเลข66ครับของทองอินไปทำฟาวใส่ผู้เล่นของไฟดีไหนครับ เป็นลูกฟรีคิกแล้วครับ
ยังพูดเปลี่ยนกันอยู่ยังไงจะจบได้หรือไม่ของทางด้านน้องระดาแม่ต้องเริ่มบีบเกมขึ้นไปมาทางด้านไอ้หนุ่ม56แม่ลูกนี้ก็ยังไม่พลาดมาให้ทางด้านบาลังบางพีเข้าขวายัดขวาแล้วก็ ยังอยู่
สวยพี่
เอาละครับเป็นลูกฟรีคิกครับ ของทางด้านนี่แหละครับภูดิตฮะ แม่ระยะไกลเลยฮะจะเป็นลูกสูตรไปในทางทิศไหน
หลังเขา
จับตาดูให้ดีๆฮะ
เราตรงนี้บอลลึกมาถึงหมายเลข11ไหม ลึกมาถึง กองหลังของไฟดีไหนแล้วตรงนี้แม่เสียบอลให้กับผู้เล่นของทองอินทองอินกระชากมาแล้วตรงนี้ว่ายังไงว่ายังไงมีผู้เล่นนอนเจ็บอยู่แต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วก็ลูกนี้หลุดออกหลังไป
อาจิ้มบอกดิ
แม่แล้วก็มีผู้เล่นของไฟดีไหนแล้วครับเจ็บอยู่แล้วครับ ไหวหรือเปล่าแล้วครับ
เต็มเลยเนี่ย
เอาละครับออกบอลไวมาของทางด้านนี่แหละครับภูดิตยังไงยัดเข้ามาเอาสวนกลับทันทีไปแล้วเว้ยไปแล้ว พับยังไงไหลให้กับเพื่อนร่วมทีมแม่ยังไงเร็วจีแล้วก็ไปทางด้านริมเส้นริมแล้วก็ริมเส้นทันหรือไม่ทันแล้วก็หลุดออกข้างไป เอาละครับเป็นบอลทุ่มต่อเนื่องยัดเข้ามาเล่นสั้นๆให้กับเพื่อนร่วมทีมแม่แหวกสวยไหลมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านทางด้านภูดิตยังไงชุลมุนปนเปกันอยู่เคลียร์ออกมาสวนกับทันที1-1แม่ฝากมาที่เพื่อนร่วมทีมยังไงทันหรือไม่ทันทางด้านเจ้าลักลักทำไงลักทำไงบังแล้วก็ออกด้านข้างไปเสียแล้ว
แล้วตรงนี้แม่เคลียร์มาไม่ดีเท่าไรทันหรือเปล่านะครับผู้เล่นของไฟเดย์ไนท์แล้วก็ออกข้างไป ยังได้เป็นลูกทุ่มแล้วครับ ว่ายังไงไฟเดย์ไนท์ มองหาเพื่อนด้านในแล้ว ทุ่มยาวๆไปแม่
เป็นลูกทุ่มผิดครับลูกทุ่มนะครับ ต้องแขนสุดครับห้ามกระโดดฮะนะครับมาชมกันต่อครับ ในสนามที่2เป็นลูกออกด้านข้างจะเป็นไปในทางทิศไหนตอนนี้สกอร์ยังเสมอกัน จะออกส้มหรือว่าจะออก เขียวขาวไหลมาลูกนี้ทางด้านริมเส้นกับซ้ายซ้ายเอา1-1กระโดดข้ามหัว ยังไงโขกเข้ามาโขกทางด้านทองอินยังไงยังไงยังไงภูดิตยังไงชุลมุนปนเปลี่ยนกันอยู่ยังไงไปทางด้านกับซ้ายซ้ายยังไงเก็บบอลไว้ได้ฝากมาที่เพื่อนร่วมทีมไหลมาลูกนี้ให้ทางด้านไอ้หนุ่ม56วันทูสวยงามแล้วก็ยังไม่มีจังหวะได้จบมา
ตรงกลางนะตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางเลย
ตรงกลาง
สวนเลยพี่สวนเลย
แล้วก็ยังผ่านแล้วยังอยู่ยังไงเคลียร์ออกไปโอ้โห นี่ทางด้านน้องระดา
แล้วก็ประชุมกันต่อแล้วก็แม่ตีผู้เล่นของไฟดีไนท์แล้วว่ายังไงแม่โดนผู้เล่นของ ไฟดีไนท์ออกมาที่หมายเลข8หมายเลข8ว่ายังไงมองหาเพื่อนแล้วตัดกลับมาจังหวะนี้
ให้เลยให้เลยเออนะ ได้แล้วนะ
แล้วผู้รักษาประตูเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนนะครับ
เอาละครับมาชมกันต่อครับแม่ของทางด้านภูดิตครับยังไม่รีบร้อนอะไรฝากมาที่เพื่อนไอ้ดุม56ยังไงยังไม่มีสัญญาณอะไรให้เล่นไปต่อยังอยู่ทางด้านน้องระดาฝากเข้ามาแล้วก็ ถัดบอลออกข้างสนามไป นะครับเป็นบอลทุ่มต่อเนื่องครับของทางด้านน้องระดายังไงกระโดดข้ามหัวได้สวยลูกนี้แล้วก็ หลุดออกข้างไป
แล้วจะนี้ยังไงมาทองอินเสียกับบอลให้กับผู้เล่นของไฟเดย์ไนท์แต่ยังไปแก้ตัวมาไม่ได้บอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข66แม่เสียบอลให้กับผู้เล่นไฟเดย์ไนท์มาแล้วตรงนี้
สวย ยาวหมดว่ะ
หมายเลข22ต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนแล้วครับ
เอาละครับสำหรับจังหวะนี้จุดพลุดง1-1 1-1 1-1ยังไงเอาไซส์เดียวกันยังไงใครจะอยู่เอ้า โอ้โห ไม่ต้องเคลียร์ออกไปก่อนครับตัดสินใจโขกออกหลังสนามไปทางด้านเจ้าลัก
แล้วแต่วันนี้มันยังไงผู้เล่นของไฟดีไนท์ไม่ก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของทองอินทองอินออกมาหมายเลข9แล้วตรงนี้หักกลับมา แล้วโล่งๆลูกนี้มันยังไงไหลมาเลี้ยวเลี้ยวยังอยู่ แล้วก็เลี้ยวล
เอาละครับสำหรับเจ้านี้เป็นบอลทุ่มครับของทางด้านน้องระดาไหลมาทางกาบซ้ายซ้ายยังไงแม่พลาดท่าให้กับทางด้านนี่แหละครับภูดิตผู้เล่นหมายเลข9แม่ดึงมาผ่าน1ผ่าน2ผ่าน3ผ่าน4ผ่าน8ยังไงมีจังหวะไอ้จบหรือไม่ให้ทางด้านเพื่อนร่วมทีมแม่ยังได้อยู่ให้มาทางด้านไอ้หนุ่ม56ยังไงชุลมุนปนเป็นกันอยู่ยังไม่มีจังหวะได้จบยังเก็บบอลไว้ได้ฝากบอลย้อนหลังมาทางด้านเพื่อนร่วมทีมแม่บางบอลได้สวยลูกนี้ยังไงไหลชนไหลฝากบอลมาที่ผู้รักษาประตู
เราตรงนี้ขึ้นเกมกันมาต่อกับไฟดีไนท์มาตามหลังอยู่2ลูกต้องการประตูใครตีใครแตกก่อนแล้วครับแต่วันนี้ว่ายังไงมาเสียบอลนะครับผู้เล่นของทองอินอีกแล้วเวนเก้าแล้วก็เลี้ยวยังอยู่
ให้บ่ได้เล่าฟรีก็ เออ
เอาละครับสำหรับจังหวะนี้ขึ้นเกมมาแม่สวนกันทันทีของทางด้านนี่แหละครับน้อง ระดายังไงไปหรือไม่ไปไปหรือไม่ไปเอาใครจะอยู่ใครจะมาเอาละวะเอาละวะแม่มาทางด้านนี่แหละครับภูดิตยังไงแล้วก็
ฟาว
เสียแล้ว
แม่นะครับต้องตัดฟาวกันเลยแล้วครับผู้เล่นของน้องระดา
แม่เป็นจังหวะสะกิดนะฮะเป็นจังหวะสวนกลับไม่เป็นไรครับ
เอาเก็บได้
เราครับมาชมลูกคอร์เนอร์คิกของ ทองอินแล้วครับ ลูกนี้ว่ายังไงอยู่มาแล้วก็ว่ายังไงไหลให้เพื่อนจากวันนี้แล้วใส่ขวา
ยังอยู่แล้วก็โอ้โห ผู้รักษาประตูติดเซฟแม่บินเลยทีเดียวฮะ แล้วก็หลุดออกด้านข้างไป
แล้วตอนนี้แม่ฝ่ายดินในขึ้นเกมกันมาต่อจังหวะนี้บอลยังไงอยู่ที่ริมเส้นฝั่งซ้ายยัดเข้ามาแดนกลางแล้วก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของทองอินแล้วครับแม่แล้วตรงนี้แม่ไหลออกมาจังหวะนี้ทองอินกลับมาตั้งไปที่ผู้เล่นด้านล่างแล้วครับหมาย35ว่ายังไงออกมาที่25แล้วก็ยังได้อยู่ว่ายังไงจับบอลแรกลงได้สวยจังหวะนี้จะพลิกแม่แต่เสียบอลให้กับผู้เล่นของฝ่ายเดนไนล็อกเข้ามาจังหวะนี้แหวกเข้ามาลงมาจังหวะนี้แม่ก็ยังไม่ผ่านหมายเลข25ของทองอินแล้วจังหวะนี้ไหลยาวๆออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข72ขยับขึ้นมาแล้วไหล แม่
ฮะ
ลองยิงเลยนะครับลูกนี้ ยังไม่ตรงกรอบนะครับโด่งข้ามคานออกไป
ทัดดิ
ในสนามที่2ครับ หมดเวลาครึ่งแรกฮะ เดี๋ยวไปชมกันต่อในช่วงเวลาครึ่งหลังครับว่าจะเป็นไปในทางทิศไหน ตอนนี้สกอร์ยังเสมอกันสมันเกอร์อยู่ฮะ
แล้วตรงนี้บอลอยู่ที่หมายเลข35ของทองอินโยกมาแล้วได้โมงลูกนี้แล้วผู้รักษาประตูปัดขึ้นมาแล้วไฟเดนในยูโซนครับหรือเปล่าออกมาที่หมายเลข9ว่ายังไงพี่ก็มาหมายเลข9ยังไม่รีบไม่เร่งแล้วใส่ก้อยลูกนี้ออกมาที่หมายเลข87 87เปลี่ยนแล้วบังอยู่นี้มาผู้ตัดสินบอกไม่ว่าอะไรไหลออกมาที่หมายเลข8แล้วก็ใส่ขวา
เออ
ยังอยู่เอาละครับยังทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันแล้วก็
ข้างหน่อยเดียว
หมดเวลา
ไม่